สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ แนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระนะครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับของท่านอาจารย์นองวัดทรายขาว ปีพ.ศ. 2542นะครับ ซึ่งนะครับเม็ดแตงนะครับ อันนี้นะครับเป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวนะครับที่ท่านอาจารย์นองสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับ เม็ดแตงปี42นะครับผม เป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวนะครับฟังให้ดีนะครับ รุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวที่ท่านอาจารย์นอง ปลุกเสกนะครับผม แล้วก็สร้างด้วยนะครับ เงาเกินไปนะครับไม่โฟกัสปุ๊บมาแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นพระที่น่าเก็บและก็น่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สำหรับพระเม็ดแตงอาจารย์นองวัดทรายขาวปีพ.ศ. 2542นะครับ มีอยู่ในรายการประกวด พระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผม เม็ดแตงอาจารย์นองผมว่ารุ่นนี้มีอนาคตนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเม็ดแตงปี08นะครับก็ไม่แพงนะครับหลักร้อยหลักพันเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นนะครับ เราก็เนี่ยรุ่นนี้ก็เก็บได้แล้วก็ใช้ได้นะครับ เม็ดแตงอาจารย์นองรุ่นแรก ปี42เป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ แล้วพระเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเขามีการสร้าง หลายบล็อกนะครับแต่บล็อกนี้จะเป็นบล็อกที่นิยมที่สุดนะครับผม นิยมที่สุดดูยังไงนะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นเส้นคอเนี่ย3เส้นนะครับที่ตรงลงมา3เส้นนะครับ บล็อกนี้เขาเรียกว่าบล็อกคอ L นะครับ บล็อกคอ L เนี่ยนะครับจะมี ขีดขนานพื้นโลกนะครับตรงนี้เนี่ย ทำให้มองเป็นรูปตัว L นะครับ เนี่ยนะครับ เป็น L แบบนี้นะครับ เนี่ย L เส้นคอแล้วก็มีขีดเนี่ยขีดด้านล่างตรงนี้นะครับซึ่งก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ บล็อกนี้นะครับ จะเป็นบล็อกที่นิยมที่สุดนะครับ แล้วพระเนี่ยสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับเต็มร้อยนะครับผม พระสวยมากๆนะครับ อัลปาก้าชุบนิกเกิลห่วงเดิมพร้อมนะครับ สวยจริงนะครับองค์นี้ ปี๊ดเลยนะครับ ชุบนิกเกิลนี่เงาแวบเลยนะครับ เนี่ยเห็นตรงคอไหมครับเนี่ยเป็น L เป็นขีด มันจะมีแท่ง3แท่งลงมาใช่ไหมครับเป็นเส้นคอแล้วก็เส้นซ้ายมือสุดเนี่ยจะมีขีดขนาน นอนเนี่ยเส้นแนวนอนเนี่ยจะทำให้เป็นรูปตัว L เนี่ยเขาเรียกว่าคอ L นะครับ พระรุ่นนี้เก๊แบบเก๊จัดๆเยอะมากนะครับ เช่าหาเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆดูศึกษาจากช่องผมไปได้นะครับ ว่า L เป็นยังไงหน้าผากมีเนื้อเกินแบบไหนนะครับ หูนะครับ ด้านบนเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ความคมนะครับ ก็จะมีตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ แต่ออกวัดทรายขาวนะครับเหรียญนี้ พระ สวยและเงามากๆนะครับ สวยและเงามาก ด้านหลังนี้เป็นรูปอาจารย์นองนะครับด้านล่างเป็นหลวงพ่อทวดอันนี้เป็นอาจารย์นอง บล็อกเขาเนี่ยปากจะแตกหน่อยๆนะครับ เงาแวบนะครับโหตาอาจารย์นองจิกมากเลยนะครับคมชัดจริง เส้นขนแมวที่พื้นเหรียญ ขอบเหรียญหูเหรียญต่างๆนะครับ วุบเลยนะครับ หลวงพ่อนอง เส้นจีวรเส้นสังคติ สวยคมมากนะครับ ปิดปาร์ตปิดปาร์ตนะครับ ก็นะครับสำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคานะครับ ไว้ที่ 3,500 บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับ 0988541366 เชษนะครับ องค์นี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆจะเอาต้องบอกว่าเป็นองค์ที่4นะครับ เพราะตอนนี้ผมจัดระบบใหม่อยู่นะครับในช่องก็องค์ที่ผ่านมาในช่องอะไรเนี่ยที่เป็นว่า10องค์ที่เป็นผ่านมาเป็นปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ว่าเป็น10องค์เนี่ยอันนั้นนะคือขายหมดแล้วนะครับอันนี้กำลังไล่ระบบใหม่อยู่นะครับก็เป็น 3,500 องค์ที่4นะครับรับรองว่าสวยเงาวิบแน่นอน 3,500 นะครับองค์ที่4นี่นะครับสนใจก็โทรนะครับ 0988541366 เช่นนะครับแล้วก็ยังพอมีอยู่นะครับอีก นะครับพอประมาณเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆจะเอากี่องค์นะครับ3องค์5องค์ เอาไปแจกเพื่อนปีใหม่10องค์อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ผมก็มีอยู่ปริมาณพอสมควรนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้เป็นพระย่อยแค่หลักพันนะครับก็ ผมประกันแท้ให้ตลอดชีพทุกองค์ตั้งแต่หลักร้อยนะครับจนถึงราคาสูงสุดในช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนนะครับ ราคาเท่าไหร่ในช่องประกันแท้ตลอดชีพทุกองค์นะครับผมไม่ต้องห่วง และพระนี่ก็จะคัดสภาพสวยๆมาทั้งนั้นนะครับ พระแบบสภาพพอใช้อะไรไม่สวยเงี้ยผมไม่เอามาเล่นนะครับผม เพราะว่าผมเป็นคนที่เก็บเองด้วยอะไรด้วยนะครับก็จะคัดพระที่สวยๆนะครับเนี่ยปี๊ดๆทั้งนั้นนะครับไม่ต้องห่วง แล้วผมก็เก็บพระดีด้วยนะครับ ก็ 3,500 บาทนะครับโทร 098-8541366 เชษนะครับผม รับรองว่าปิ๊ง ปิ๊งแน่นะครับไม่ต้องห่วง สวยปิ๊งสวยปังนะครับ 3,500 นะครับ แล้วก็พระเนี่ยชุดนี้เนี่ยผมก็ไปได้มาเนี่ยผมก็ได้พวกเนื้อเงินลงยาที่ว่าสร้าง10เหรียญในตำนานมาด้วยนะครับเนี่ยขนาดของหายากๆนี้ยัง โชคดีนะครับที่ได้มานะครับเม็ดแตงที่ว่าสุดๆเนี่ยที่ว่าเป็นสีแดงที่ว่าหายากนักยากหนาเนี่ยผมมี2องค์นะครับองค์หนึ่งเนี่ยส่งประกวดติดที่1มาแล้วนะครับองค์นี้ยังไม่ได้ประกวดนะครับผม เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดแบบ <coughs> อยาก เรียกว่ามีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับก็มีพอสมควรนะครับพระในช่องไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ประกันแท้ตลอดชีพทั้งองค์อย่างแน่นอนนะครับ เล็กๆน่ารักนะครับให้ลูกแฝนหรือว่าเราแฝนเองเลี่ยมทองก็ไม่เปลืองนะครับสำหรับพระเล็กๆนะครับไซส์มินิ อันนี้ก็จะเป็นหัวไม้ขีดวัดช้างให้นะครับปีพ.ศ. 2535นะครับผมหัวไม้ขีดเนื้อเงิน นะครับอันนี้องค์ละ 2,500 บาทนะครับ นี่องค์ละ 2,500 บาท เนื้อเงินนะครับพร้อมเลี่ยมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีนะครับพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ